คำไม่ตรงมาตรา เราต้องพากันจำให้ดี เพราะว่ามันมีมากมาย พวกเราทั้งหญิงและชาย เราต้องจำให้ได้คำไม่ตรงมาตรา กาลเวลาอาการ บัญชาและสัญจรอัญเชิญพร้อมบังเอิญสัญญา อาภรณ์สังหรณ์กันระยะประมาณอังคารกันหาคือคำในแม่กล คำว่ารูปเป็นคำอยู่ในแม่กบ คำเคารพก็เป็นแม่กบเหมือนกัน คำชูชีพก็เป็นแม่กบนี่นา คำสัปดาห์เราต้องหัดอ่านกันเนาะ คำแม่กบนี่นาแค่นี้ยังไม่พอ ฉันลบบุรีทัพพีอาชีพนาหนอ ศพทรัพย์สินเทพศิรินคือแม่กบใช่เลย ราชการสัจจา อาวุธและอาทิตย์กฎหมายพัฒนารถยนต์ ปรากฏอำนาจเวทมนต์มารยาทรสสู่คนออกเสียงมันดอนั่นเอง คำไม่ตรงมาตรา คำว่าบริโภคบุคคลบริจาคสุขใจ ประโยคพยัคฆ์ยุคสมัยโชคร้ายประมุขโรคภัยออกเสียงมันก็น่าเออ